เซ็น มีจำนวนจำกัดครับผม
ครับ
ครับผม
โอเคครับ นะ เดี๋ยวตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตั้งหลังเลยตั้งหลัง โอเคครับ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ เราทำมา100
ขอบคุณครับบุญนาบุญครับ
เอาเสื้อมาตัวหนึ่ง
เสื้อตัวบันไดเสื้อ
ปาก
นี่ระวังครับไปจัดโปรโมชั่นร่วมบุญครับร่วมบุญ อันนี้เลอะพี่
นี่แหละนักมวยเอาเลย
ใช่ใช่เนี่ยเอาเลือกเอาคนไหนแม่คนไหนเนี่ยเคยดูเขาชกไหมแม่เคยดูชกไหมเคยดูแม่บอกเคยดูอยู่ ถ้าเขาชกเมื่อไหร่นะถนนเงียบใช่ไหมทีวีแทบจะพังใช่ไหมฮะ
วัดใหม่
วัดใหม่น้องเงินวัดใหม่น้องเงินกงไอราชครับกงไอราช บริจาค200นะครับได้เสื้อพร้อมลายเซ็นนะ3แชมป์โลกนะนี่แชมป์โลกอีกคนนึงนะครับเนี่ย3แชมป์เลย ของประเทศไทยเป็นแชมป์โลก3คนนะ
คือรุ่นนี้หายากมากครับไม่มีอีกแล้วครับผม
ใช่
หน้าตาอย่างนี้ไม่มี
ไม่มีแล้ว หาไม่ได้
มีนะครับหายากครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม
แฟนคลับเนี่ยยายเป็นแฟนคลับอยู่เนาะนะเคยดูกันอยู่เนาะโอเคนะครับ